ขอเชิญฟัง เทศน์มหาชาติ ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดรัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี กำหนดการมีดังนี้ วันเสาร์ ที่ สามสิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เทศพระคาถาพัน หนึ่งพันพระคาถา วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เทศเนื้อเรื่อง มหาเวสสันดรชาดก ตั้งแต่ กันทศพร ไปจนครบสิบสามกัน ติดต่อ รับเป็นเจ้าภาพ ได้ที่ วัดรัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี หรือติดต่อทางโทรศัพท์ หมายเลข ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก เก้า ห้า แปด สี่ ห้า ขอเชิญฟัง เทศน์มหาชาติ ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดรัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี กำหนดการมีดังนี้ วันเสาร์ ที่ สามสิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เทศพระคาถาพัน หนึ่งพันพระคาถา วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เทศเนื้อเรื่อง มหาเวสสันดรชาดก ตั้งแต่ กันทศพร ไปจนครบสิบสามกัน ติดต่อ รับเป็นเจ้าภาพ ได้ที่ วัดรัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี หรือติดต่อทางโทรศัพท์ หมายเลข ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก เก้า ห้า แปด สี่ ห้า ขอเชิญฟัง เทศน์มหาชาติ ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดรัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี กำหนดการมีดังนี้ วันเสาร์ ที่ สามสิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เทศพระคาถาพัน หนึ่งพันพระคาถา วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที เทศเนื้อเรื่อง มหาเวสสันดรชาดก ตั้งแต่ กันทศพร ไปจนครบ สิบสามกัน ติดต่อ รับเป็นเจ้าภาพ ได้ที่ วัดรัตนตรัย ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี หรือติดต่อทางโทรศัพท์ หมายเลข ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก เก้า ห้า แปด สี่ ห้า